ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่สามร้อยห้าหลังจากได้เรียนนำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าลัทธิ ข้าก็ได้รับอิทธิพลเป็นอย่างมาก นำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมเป็นวิชาฝึกปรือที่อัศจรรย์ ไม่อาจคาดเดาได้ มันเปิดเผยความเป็นไปได้อื่นมากมายในอนาคต วีเซิงฮวา ชินมู ริงยักษ์อสูร และคนอื่นนั่งอยู่ในวิหารหนึ่งบนยอดเขาทองคำ สนทนากันถึงนำทางจิตวิญญาณดั้งเดิม ที่ตัวฉินมูและหลิงวี่จิวได้คิดค้นขึ้นมา แม้แต่อาคันตุกะจากเหนือฟ้าผู้นี้ก็ยังอดไม่ได้จะยิ้มด้วยความเริงใจ เขานั้น คึกคักแจ่มใส และปรบมือด้วยความชื่นชม นำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมได้ผลักดันสิ่งที่สามารถกระทำได้ในขั้นเจ็ดดาวลงมาไปยังขั้นหกดาว ในแง่ว่าจะบ่มเพาะและปลดปล่อยพานุภาพของจิตวิญญาณดั้งเดิมในขั้นหกดาวอย่างไร ยังคงเป็นกระดาษเปล่าอยู่ มีหลายอย่างที่สามารถกระทำได้อย่างเช่น สรรสร้างทัศเทวะจิตวิญญาณดั้งเดิมทุกชนิด แต่ละทัศเทวะที่ถูกรังสรรค์ออกมานั้น ก็จะเป็นความก้าวหน้าที่ใหญ่หลวง ในมรรคาวิชาและทัศเทวะ นี่จะส่งผลกระทบต่อไปยังวรยุทธ์ขั้นที่เหนือกว่าทั้งหมด อย่างชาวสวรรค์เป็นตายและสะพานเทวะ และจุดนี้คือประเด็นที่ข้าชื่นชมมากที่สุดในผลงานของเจ้าลัทธิหลังจากกล่าวแบบนั้นแม้แต่เขาก็อดไม่ได้จะมองไปด้วยความเลื่อมใส นำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าลัทธิ และ องค์หญิงจิว สามารถทำให้พวกเจ้ากลายเป็นอาจารย์ของผู้คนทั้งโลกล่า นับว่าสมกับฉายานามกษัตริย์มนุษย์ ข้าเลื่อมใสเจ้า แต่ในขณะเดียวกัน ก็หวาดผวา เจ้าและข้าล้วนเป็นกายาเจ้าดินแดน แต่เจ้ากลับสำเร็จเรื่องราวระดับนี้ขึ้นมาได้ เช่นนั้นข้าจะต้องทำอะไรบางอย่าง ถึงจะไม่ถูกเจ้าทิ้งไว้ข้างหลัง หวีเซิ่งฮวาก็ยิ้มและกล่าวว่า นำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าได้สร้างความเป็นไปได้มากมายนับไม่ถ้วน ให้แก่มรรคา วิชาและทัศเทวะจึงเลือกสิ่งที่ท้าทายที่สุดและมันก็คือการหลอมรวมขั้นเจ็ดดาวเข้ากับขั้นหกทิศ หลอมรวมทั้งสองวรยุทธ์เป็นหนึ่งนั้นเกี่ยวพันกับสิ่งต่างๆมากมาย เท่ากับ ทำลายไปหนึ่งเขตขั้น เจ้าทำได้อย่างไร ชินมู่ถาม สมบัติเทวะมีทั้งหมดเจ็ดชิ้น ทารกวิญญาณ ห้าธาตุ หกทิศ เจ็ดดาว ชาวสวรรค์ เป็นตาย และสะพานเทวะ ท่ามกลางสมบัติเทวะเหล่านั้น ทารกวิญญาณได้ปลุกพลังจิตวิญญาณ ทำให้ทารกวิญญาณสามารถก่อรูปขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญในการเปิดฟ้าและดิน เมื่อทารกวิญญาณถูกตั้งไว้เป็นแกนกลางบนแท่นวิญญาณห้าธาตุก็จะก่อกำเนิดทอง ไม้ น้ำ ไฟ และดิน ดาวธาตุทั้งห้าเหล่านี้จะโคจรรอบๆแท่นวิญญาณ จากนั้นเมื่อมันให้กำเนิดพื้นแผ่นดิน ก็จะมีทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเบื้องบน และทิศเบื้องล่าง สิริรวมหกทิศ เมื่อทิศทั้งหกมีขึ้นมา ดวงตะวันและดวงจันทร์ก็จะถือกำเนิดเพิ่มพูนจำนวนดาวให้เป็นเจ็ด ด้วยดวงดาวเจ็ดดวง ทารกวิญญาณครบสมบูรณ์ พวกมันจะกลายเป็นชาวสวรรค์ จิตวิญญาณดั้งเดิมของชาวสวรรค์นั้นแข็งแกร่งพอจะเชื่อมต่อความเป็นและความตาย ความตายก็คือแดนใต้พิภพอันอยู่ใต้เท้าของจิตวิญญาณดั้งเดิม ซ่อนอยู่ภายใต้พื้นแผ่นดินของแท่นวิญญาณ เมื่อแดนใต้พิภพก่อกำเนิด นั่นคือขั้นเป็นตาย ความเป็นนั้นจึงหมายถึงสะพานเทวะ ที่ทอดยาวเหยียดเหนือจิตวิญญาณดั้งเดิม นำไปสู่ปราสาทสวรรค์ หลังจากเข้าไปในนั้น คนผู้นั้นก็หลุดพ้นจากการควบคุมของแดนใต้พิภพ และไม่มีอายุขัยอันจำกัดอีกต่อไป ขณะที่หวีเซิ่งฮวาอธิบายแง่อัศจรรย์ของเจ็ดขั้นวรยุทธ์ใหญ่ ฉินมู่ก็พงกหัว ความเข้าใจของเขาต่อแต่ละขั้นวรยุทธ์นั้น ก็คล้ายคลึงกับของหวีเซิ่งฮวา หากแต่ว่ามีความแตกต่างกันเล็กน้อยในขั้นเจ็ดดาว ดวงตะวันและดวงจันทร์ในสมบัติเทวะของฉินมู่ได้ก่อตัวขึ้นมาตั้งนานแล้ว ก่อนขั้นเจ็ดดาวเสียอีก จุดนี้ดูจะแตกต่างจากการฝึกปรือโดยทั่วไป แต่ฉินมู่ถือว่ามันคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวกายาเจ้าดินแดนไม่ได้เก็บมาใส่ใจ ถ้าเช่นนั้นเจ้าหลอมรวมหกทิศและเจ็ดดาวให้เป็นหนึ่งได้อย่างไรกัน เขาถามด้วยความจริงใจ หวีเซิ่งฮวาก็ยิ้ม อนุมานย้อนกลับ ฉินมู่ร่างก็เริ่มสั่น และเอ่ยว่าฉลาดจริงๆ ข้าจินตนาการตัวเองว่ากำลังยืนอยู่ที่ประตูสวรรค์ทักษิณแห่งปราสาทสวรรค์ มองลงไปยังเจ็ดมหาขั้นวรยุทธ์ข้างล่าง จากมุมสูงระดับนั้น เจ็ดมหาขั้นวรยุทธ์ในที่สุดแล้วก็คือหนึ่งเดียว หวีเซิ่งฮวาเอ่ยขึ้น เจ็ดมหาสมบัติเทวะเป็นเพียงสมบัติเทวะหนึ่งเดียวที่ถูกแยกออกเป็นเจ็ด หากว่าใครแข็งแกร่งมากเพียงพอ พวกเขาจะสามารถทำให้สมบัติเทวะทั้งเจ็ดกลายเป็นหนึ่ง เปิดมันทั้งหมดพร้อมๆกัน โดยการเปิดสมบัติเทวะเพียงครั้งเดียว และเข้าไปในปราสาทสวรรค์ตรงๆในอึดใจเดียวแต่ทว่าไม่มีใครที่มีพลังอำนาจน่าสะพรึงกลัวขนาดนั้นมาแต่กำเนิดแต่ถึงอย่างไร นำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมที่เจ้าลัทธิและองค์หญิงจิวคิดค้นขึ้นมา ก็ทำให้การหลอมรวมขั้นเจ็ดดาวและขั้นหกทิศเป็นไปได้เรื่องนี้พูดง่ายแต่ทำยากระหว่างสมบัติเทวะที่แตกต่างกัน มีเขตขั้นและม่านคุ้มกันที่กีดขวางแยกพวกมันออกไป การหลอมรวมสมบัติเทวะเท่ากับการหลอมรวมขั้นวรยุทธ์และทลายม่านคุ้มกัน แล้วเจ้าทำอย่างไรถึงสามารถทลายม่านคุ้มกันระหว่างสองสมบัติเทวะนี้ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งได้ในการหลอมรวมสองมหาสมบัติเทวะให้เป็นหนึ่งและทลายม่านคุ้มกันไว้ล่วงหน้า ผู้ฝึกจะต้องอาศัยทารกวิญญาณของตนเป็นหลักเพื่อบังคับให้มหาสมบัติเทวะทั้งสองหลอมรวมเข้าด้วยกัน ในการนี้ ข้าได้คิดค้นวิชาฝึกปรือจิตวิญญาณดั้งเดิมเจ็ดดาวหกทิศ บนรากฐานของนำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าลัทธิ เขาขับเคลื่อนวิชาฝึกปรือจิตวิญญาณดั้งเดิมของตนแล้วรัศมีอันเกี้ยวกาดรุนแรงก็แผ่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ปานชีวิตของเขา ก็เป็นภาพปรากฏการณ์ดอกบัวเบ่งบานใต้เท้าของหวีเซิ่งฮวาและทารกวิญญาณของเขาก็ปรากฏขึ้นมาบนนั้น ดอกบัวคือแท่นวิญญาณมันหมุน แล้วค่อยๆเบ่งบานแปรเปลี่ยนเป็นแดนของดงดอกบัว ในพริบตานั้นห้าธาตุของเขาก็ลอยออกมาและดวงดาวทั้งห้าก็โคจรไปรอบๆแดนบัวนั้นเทพเจ้าห้าตนยืนอยู่บนดาวทั้งห้าดวง และพวกเขานั้นต่างมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ปานเห็นหยินและหยางจึงแปรเปลี่ยนเป็นดวงตะวันและดวงจันทร์ที่ลอยสู่เวหาเมื่อพวกมันเข้าไปรวมกับห้าธาตุก็กลายเป็นเจ็ดดาวทารกวิญญาณก็ขยายใหญ่ขึ้นทุกทีขณะที่ยืนตั้งงานอยู่เหนือแดนดอกบัว แสงรังสีนั้นสาดส่องลงมาจากดอกบัวเชื่อมต่อกับห้าธาตุ จากดวงดาวทั้งเจ็ด ชินมู่รู้สึกว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมเขายืนตั้งงานอยู่ระหว่างฟ้าและดิน ด้วยมันเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อ ปานชีวิตก็เคลื่อนที่ไปในทิศทางอันแปลกประหลาดพิสดาร และม่านคุ้มกันระหว่างสมบัติเทวะทั้งหลายก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไปที่หวีเซิ่งฮวากระทำนั้นคือการเปิดการเชื่อมต่อระหว่างฟ้าและดิน เจ็ดดาวและหกทิศเป็นมหาสมบัติเทวะที่แยกออกจากกันแต่ละวิชาฝึกปรือจิตวิญญาณดั้งเดิมเจ็ดดาวหกทิศได้เชื่อมต่อสวรรค์และพิภพ ทั้งทำลายม่านคุ้มกันระหว่างฟ้าและดินไปโดยสิ้นเชิง ฉินมู่ก็ลุกขึ้นปานชีวิตของเขาก็พุ่งผ่านพร้อมกับเอ่ยว่า พี่หวีมาให้ข้าดูหน่อยว่าวรยุทธ์เจ้าเพิ่มพูนไปมากแค่ไหนหลังจากหลอมรวมทั้งสองขั้นวรยุทธ์ เขาซัดกำปั้นท่าสายฟ้าวสันต์ในทะเลบุรพาของเพลงหมัดฟ้าคำรามแปรจู่โจมทะเลข้างและคลื่นโหมกระหน่ำขณะสายฟ้าฤดูใบไม้ผลิฟาดเปรี้ยงป้างลงมาและดังกึกก้องไปทั่วเทือกเขา หวีเซิงฮวาก็ยกมือขึ้นต้านรับกระบวนท่านี้ ทั้งคู่ร่างก็เริ่มสั่นทึม ชินมู่ก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวด้วยดวงตาที่เบิกกว้างเพราะความแตกตื่น ความเข้มข้นของปานชีวิตของหวีเซิงฮวานั้นเคยด้อยกว่าเขาอยู่หนึ่งเส้นได้ แต่หลังจากหลอมรวมสองมหาขั้นวรยุทธ์เข้าด้วยกัน เขาก็ถึงกับ สูงกว่าฉินมู่หนึ่งเส้นได้ ผู้ที่หลอมรวมสองขั้นวรยุทธ์นับว่าเหนือธรรมดาจริงๆหวีเซิงฮวาสลายภาพปรากฏการณ์อธิบายวิชาฝึกปือที่เขาคิดค้น ฉินมู่สีหน้ากระแปรเปลี่ยนไปวิชาฝึกปือจิตวิญญาณดั้งเดิมเจ็ดดาวหกทิศของหวีเซิงฮวานั้น พึ่งพิงทารกวิญญาณเป็นหลัก การหลอมรวมทารกวิญญาณเข้ากับดวงวิญญาณ ก็แปรเปลี่ยนมันให้เป็นจิตวิญญาณดั้งเดิมจากนั้นจิตวิญญาณดั้งเดิมก็กลายเป็นจุดศูนย์กลางของสี่มหาสมบัติเทวะ และเชื่อมต่อเจ็ดดาวและหกทิศเข้าด้วยกันขับเคลื่อนพลังงานทั้งหมดในสี่มหาสมบัติเทวะ อันใช้พลังงานผู้นั้นปนทำลายม่านคุ้มกันระหว่างฟ้าและดิน ล้อมรวมสองขั้นวรยุทธ์ให้เป็นหนึ่งฉินมู่ก็เมอในภวังค์ความคิดนำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาเป็นจุดเริ่มต้น และวิชาจิตวิญญาณดั้งเดิมเจ็ดดาวหกทิศของหวีเซิงฮวานั้นเป็นการก้าวออกมาจากจุดนั้นไปอีกสองสามก้าว ที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาต่อไปคือความเป็นไปได้อันไม่รู้จบ ในเมื่อขั้นเจ็ดดาวและขั้นหกทิศไม่ใช่เพียงแค่ กลุ่มขั้นวรยุทธ์ที่ล้อมรวมกันได้เพียงเท่านั้น แม้แต่ม่านคุ้มกันระหว่างทารกวิญญาณและห้าธาตุก็สามารถขู่ขจัดออกไปได้ชาวสวรรค์เป็นตายสะพานเทวะม่านคุ้มกันของเขตขั้นเหล่านี้สามารถถูกกำจัด หากว่าผู้ใดฝึกปือถึงขั้นสะพานเทวะและหลอมรวมขั้นชาวสวรรค์เพื่อสร้างช่องทางไปสู่ขั้นเป็นตาย เจ็ดมหาสมบัติเทวะจะหลอมรวมเป็นหนึ่ง และจะไม่เกิดความแตกต่างระหว่างขั้นวรยุทธ์ต่างๆอีกต่อไปถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะนำไปสู่การปฏิวัติครั้งมโหฬาร กำลังฝีมือของผู้ฝึกวิชาเทวะทั้งโลกล่าจะเพิ่มพูนขึ้นไปอย่างมหาศาลและการเปลี่ยนแปลงตามมาหลังจากการเพิ่มพูนกำลังฝีมือของผู้ฝึกวิชาเทวะจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนหากจะทลายม่านคุ้มกันทั้งหมดนั่นอาจจะต้องใช้เวลาหลายสิบหรือหลายร้อยปีในการทุ่มเทค้นคว้าแต่ทว่าบัดนี้พวกเราได้ประจักษ์พยานต่อรุ่งอรุณพี่หวีเจ้าได้กระทำสิ่งที่น่าจดจำเหนือธรรมดา หากไม่ใช่เพราะนำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าลัทธิ ข้าก็คงก้าวมาไม่ถึงขั้นนี้ เจ้าลัทธิ เป็นเจ้ากับองค์หญิงจิวตั้งหากที่ได้กระทำสิ่งที่น่าจดจำเหนือธรรมดา ฉินมู่ ก็หัวเราะเสียงดังหวีเซิงฮวาไม่รู้สักนิดว่าสาเหตุที่เขาสามารถตึกตองคิดค้นนำทางจิตวิญญาณดั้งเดิมขึ้นมาได้นั้น เพราะการพบพานบนเรือสำราญ เมื่อทั้งคู่พบกันเป็นครั้งแรก พวกเขาได้ปะทะกันเพื่อทดสอบความสามารถของอีกฝ่าย ก็ต่อเมื่อจิตใจของพวกเขาพุ่งผ่านจากการพบพานนั้น ฉินมู่จึงสามารถบ่มเพาะจิตวิญญาณดั้งเดิมกับหลิงวี่จิวได้ จากเรื่องนี้เท่ากับหวีเซิงฮวาเป็นผู้ร่วมโดยอ้อมในการคิดค้นนำทางจิตวิญญาณดั้งเดิม ทันใดนั้น เสียงฟ้าคำรามดังมาจากข้างหลัง เมื่อร่างกายของลิงยักษ์อสูรขยายใหญ่ขึ้น เขาข่มการเผยร่างที่แท้จริงของตนเอาไว้ไม่ได้ แปรเปลี่ยนเป็นลิงยักษ์ดุสีดำสนิทที่ตัวใหญ่เท่าภูเขาลูกย่อมย่อม หลังจากหวีเซิงฮวาอธิบายถึงวิชาฝึกปรือจิตวิญญาณดั้งเดิมเจ็ดดาวหกทิศ ลิงยักษ์อสูรก็ได้ขับเคลื่อนจิตวิญญาณดั้งเดิมของตน โคจรมันไปตามวิชาฝึกปรือนั้น ทุกคนถึงกระโดดดงด้วยความตกใจและรีบถอยออกห่าง เฝ้ามองจิตวิญญาณดั้งเดิมของลิงยักษ์อสูรที่สร้างเสียงคืบคาบกัมปนาท วิชาฝึกปรือของหวีเซิงฮวาถูกเขาขับเคลื่อนอย่างราบรื่น เขาก็กำลังหลอมรวมขั้นหกทิศเข้ากับเจ็ดดาว หวีเซิงฮวาตกใจ เจ้าลัทธิพรสวรรค์ของศิษย์พี่จ้านคงจะไม่ล้ำเลิศไปหน่อยหรอกหรือ ตัวฉินมู่ก็ข่มระงับความแตกตื่นใจและเงยหน้าขึ้น ความคิดเขาบริสุทธิ์ไร้มลทิน ในอดีตนั้นเขายังเรียนรู้ฟ้าคำรามแปดจู่โจมแห่งวัดใหญ่ฟ้าคำรามได้เร็วกว่าข้าอีก เพราะว่าความคิดเขาจดจ่อเป็นหนึ่งเดียว ความรุดหน้าในวรยุทธ์เขาจึงรวดเร็วและรุนแรง หรือว่าเขาก็เป็นกายาเจ้าดินแดนเช่นเดียวกัน วีเซิงฮวาถาม กายเนื้อของลิงยักษ์อสูรแข็งแกร่ง พลังวัดของเขาก็เข้มข้น เมื่อขับเคลื่อนจิตวิญญาณดั้งเดิม เขาก็ดูทั้งห้าวหาญดุดัน และใหญ่โตน่าเกรงขามพร้อมๆกัน เขาได้รับการสั่งสอนจากยูไรเท่า ผู้ซึ่งสอนพระสูตรมหายานยูไรให้แก่เขา จากนั้นเขาก็ติดตามยูไรน้อยไปฝึกปือบำเพ็ญ นับว่าได้รับการสั่งสอนจากสองสุดยอดปรมาจารย์แห่งลัทธิพุทธ รากฐานวรยุทธ์ของเขาจึงล้ำเลิศ แต่ถึงแม้ว่าความคิดเขาจะบริสุทธิ์ไร้มลทิน แต่ก็ยังด้อยกว่าฉินมู่และหวีเซิ่งฮวา ด้านการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ความคิดของฉินมู่นั้นซับซ้อนเจือไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย แต่เขาสามารถตึกตองคิดค้นสิ่งใหม่ๆ โดยการเทียบเคียงสิ่งต่างๆ และค้นพบวิธีการฝึกปือใหม่ๆ อยู่เสมอ หวีเซิ่งฮวามีความคิดที่หนักแน่นเป็นปึกแผ่นมากกว่า แต่สิ่งที่เขาเรียนนั้นมีเรื่องหลากหลายแตกต่างกันจนเหลือล้น จิตวิญญาณที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ของเขาถูกฉินมู่รีดเร้นออกมา เขาจึงสามารถคิดค้นวิชาฝึกปรือจิตวิญญาณดั้งเดิมของตัวเองจากรากฐานที่ฉินมู่สร้างเอาไว้ให้ ส่วนลิงยักษ์อสูรนั้น เขาไม่มีความสามารถและคิดค้นแบบนั้นได้ แต่เขาสามารถเรียนรู้วิชาฝึกปรือของผู้อื่นได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสามฝึกปรือบ่มเพาะตนเองในวิถีทางที่แตกต่างกัน ลิงยักษ์อสูรนั้นเพียงแต่เรียนรู้ไม่เสาะหาความเข้าใจ ตราบใดที่เขาฝึกปรือได้ เขาก็จะ ฝึกปรือทันที วีเซิงฮวา แสวงหาความเข้าใจ เพื่อจะได้ความเข้าใจในเรื่องเก่าให้มากยิ่งขึ้น ส่วนฉินมู่นั้นเป็นผู้กอบโกยกุยทาง หากว่าข้างหน้าไม่มีหนทาง เขาจะเปิดเส้นทางขึ้นมาใหม่ ฉินมู่เองก็มีจุดอ่อน หลังจากกุยทางแล้ว เขาก็วอกแวกไปทำเรื่องอื่นแทนจะบุกต่อไปยังเส้นทางนั้น เพราะอย่างนี้ ผู้ที่คิดค้นวิชาฝึกปรือจิตวิญญาณดั้งเดิมเจ็ดดาวหกทิศ จึงเป็นวีเซิงฮวาไม่ใช่เขา วิชาฝึกปรือและทักษะเทวะที่ฉินมู่และวีเซิงฮวาคิดค้นขึ้นมา ลิงยักษ์อสูรเรียนรู้ได้เร็วสุด ไม่ทันที่ฉินมู่จะเริ่มฝึกปรือวิชาจิตวิญญาณดั้งเดิม จ้านคงก็ได้เริ่มทลายม่านคุ้มกันระหว่างเขตขั้นแล้ว ฉินมู่ก็รีบละทิ้งความคิดวอกแวกเพ่งสมาธิกับการฝึกจิตวิญญาณดั้งเดิม ขวนขวายที่จะทลายม่านคุ้มกันระหว่างขั้นหกทิศและขั้นเจ็ดดาว สองวันต่อมา เขาทลายม่านคุ้มกันสำเร็จ เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาก็เห็นวีเซิงฮวาและลิงยักษ์ต่อสู้กัน ท่ามกลางภูเขาด้วยกระบวนท่าที่เกี้ยวกาด ข้างๆพวกเขา มีหลวงจีนปีศาจทั้งสูงเตี้ยใหญ่ ยืนล้อมวงให้กำลังใจ ฉินมู่ก็รีบรุดเข้าไป เขาได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากตีนเขา วัดน้อยฟ้าคำราม บังอาจอะไรอย่างนี้ กล้าดีอย่างไรถึงมาขโมยจิตวิญญาณดั้งเดิมของอาจารย์ข้า ฟังเอาไว้ ไอ้พวกราหัวโล้นบนภูเขา ส่งจิตวิญญาณดั้งเดิมของอาจารย์ข้าคืนกลับมา มิฉะนั้นข้าจะทำลายล้างทั้งสำนักพวกเจ้า ฉินมู่ก็มองลงไปและเห็นผานกงสัวเดินขึ้นมาบนภูเขาด้วยขาที่ค่อยๆคูดไปข้างหลัง ท่าเดินนั้น ครึ่งบิดเบี้ยว ครึ่งหนึ่งสะดุด ไอเด็กนี่ข้าตัดขาเข้าไปแค่ข้างเดียวไม่ใช่หรือ ทำไมขาอีกข้างเขาถึงเป็นเหมือนกันล่ะ ฉินมู่ถึงกับดีใจที่ได้เห็นเขา และส่งกระบี่บินออกไปโดยไม่บอกกล่าว มันพุ่งออกไปข้ามผ่านระยะทางสิบหลีไปยังเป้าหมาย ผานกงสัวพึงจะต่อขากวาง เขาจะรับมือเนี่ยไม่ทันการ เมื่อเขาเห็นแสงกระบี่ไม้จะหลบเลี่ยง มันก็ช้าไปแล้ว หลังจากวิ่งไปได้สองก้าวเขาก็พบว่าแสงกระบี่ได้มาถึงข้างหลัง เขารีบหันกลับไปมองและเห็น กวางสองขาวิ่งตะบึงร่วงหน้าเขาไปแล้ว ไอ้เวรเอ้ยผานกงสัวตัวสั่น และดูเตี้ยกว่าเดิมไปหลายเท่า เขาเงยหน้าขึ้นและเอ่ยว่าไอ้เด็กแซ่ฉินเจ้าและข้าไม่อาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันได้ โรคมันกลมจริงๆ ฉินมูเรียกกระบี่กลับมายังยอดเขาทองคำที่เขายืนอยู่นั้น ผู้สูงศักดิ์สุภาพเกินไปแล้วถึงกับนำขากวางสองข้างมาเลี้ยงอาหารข้า น้องชายผู้นี้จะหักใจปฏิเสธท่านได้อย่างไร แต่ก็มีแต่ต้องรับเอาไว้ ในตอนนั้นเองเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แบกขีบก็เดินเข้ามาจากทางประตูเขาเงยหน้ามองฉินมู่บนใบหน้าไร้มนทินเขาประดับรอยยิ้ม ยอดหมอเทวดาฉินโรคนี้มันกลมจริงๆนั่นแหละ